หนูมาอ่านซ้ำเหมือนเดิมนะคะ
นะคะ
เพื่อนๆจำได้ไหมคลิปแรกอะหนูถ่ายคลิปอะไร
นะ
ใช่แล้วคลิป
นะคะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ คลิปมันหายไปแล้วค่ะ มันไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วทำไงดีล่ะ นะคะ มันหายไปแล้วค่ะทุกคน
อันนี้มันไม่เหมือนกัน
นี่ไงคะเพื่อนๆจำได้ไหมล่ะคะ แล้วหน้าที่ฉันเปิดไปมันก็หายแล้วค่ะ
อ่าดูอ่าน ถัดไปดีกว่าเรื่องถัดไปดีกว่าเรื่องอะไรคะ
เอออย่าพึ่งค่ะฉันยังไม่เสร็จจ้ะ
อ่าเรื่องถัดไปเรื่องอะไรนะฝึกอ่านประโยค
ไม่ได้ฝึกอ่านประโยคนะคะคุณ
นี่นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยคค่ะ
นี่
อ่านถัดไปเลยนะคะ
อีกาแคะ กะ
เคาะเคาะค่ะ
เคาะกะลาแคะ เอะอะมาคูนา ปูนาโมโหอีกาเคาะกะลา เอะอะปูนาขาเกโซเซมาหาอีกาเคาะกะลา เป็นกอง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  แค่ อึด อึด ทุกคนถ้าเปิดต้องเปิดหนังสือดีๆนะคะเดี๋ยวกระดาษบาดมือค่ะ
โอเคค่ะ
ชะนีแวะมา คูนา มาหาปูนา ชะนีถือกะขอ
ตะขอ
ตะขอและโถเงาะมาหาปูนา อีกาง เงาะ
อีกางอแง
แงะ อีกางอแงโผ เพมาจะขอโถเงาะชะนี นะคะคงงอแงค่ะ
อ่าอ่าอ่านถัดหน้าถัดไปเลยค่ะ
นะคะ อ่าเปิดหน้าเดิมค่ะทุกคน ชะนีแลตา ดูอีกาชอ
ฉอ
ชอ
เลาะ
ลา
เลาะ
ชอเลาะ ขอโถเงาะชะนีโม
ข้างล่างลูกข้างล่างยังไม่อ่านเลยค่ะ
ขี้ขัดเทติกาไว้อยู่ อีกา เอะอะจะ แกะโถเงาะ ชะนีโมหงอีกาจะขอ แกะโถเงาะ
อืม
โถเงาะนะคะทุกคน
โอเค เป็นเงาะใช่ไหมโอเคค่ะ
นี่ค่ะ น่ากินนะคะ ทุกคน ถ้าก่อนที่จะไปไหนนะคะต้องใส่แมสนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อโควิดติดนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยติดนะคะทุกคน
ติดเยอะเลยใช่ไหมคะ
เชื้อโควิดค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมคะ
คนที่กำลังถ่ายกล้องอยู่นะคะ เป็นแผลที่นิ้วค่ะ ตรงเท้าที่ค่ะโดนกระเบื้องบาดนะคะทุกคนนี่ ทุกคนต้องระวังด้วยนะ ตอนย้ายบ้านใหม่เหมือนพวกเรานะคะ อ่านตอนค่ะ อ่านต่ออ่านต่อ อันนี้
เหลือหน้าสุดท้ายจะจบแล้วค่ะ
เหมือนว่า เหมือนเหมือนว่าจะยาว เหมือนหน้าตายาวกว่าเรื่องนั้นเลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้
อืม
ชะนีจะพาปูนา เคลาะ
เลาะ
เลาะคูนา หาชาลีกะชีวานะคะ
อ่าโอเคจบแล้ว
ใครอยากตั้งชื่อว่าชีวาหรือ ชาลีนะคะ อย่าลืมกดใช้กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นะคะถ้าทุกคนอยากมาดูอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย